แต่ you can call me น้องนุ้ย
น้องหนุ่ย
and you พี่แจ็ค
Yes ครับใช่ใช่
มีที่จอดรถ มีอาหาร มีของกินที่สำคัญ เจ้าของร้านสวยละสดสวยละสด
ตั้งแต่เที่ยงคืนและจนตอนนี้
ตามติดนักข่าว ดูเหอะไว้ล่ะ
ค่ะ อยู่กับหมิวนะคะ รายการตามติดนักข่าว วันนี้มีหมายสองหมายค่ะ ก็คือหมายน้องนับ น้องนับคือเป็นอาหลานของพี่แพทนั่นเองนะคะ แล้วก็หมายสองพี่แจ็คสันแจ็คสัน โอเค วันนี้เรามาแต่งหน้ากันดีกว่า ต้องแต่งโอเคหน่อย เพราะว่า ไปหาพี่แจ็คสันนั่นเองนะคะ ทุกคน อันดับแรกเราเลย หลังจากอันนี้เรา บำรุงแล้วนะ อันต่อไปก็คือ 24 Plus เข้าหน่อยนะคะ เข้าหน่อย ใกล้จะหมดแล้ว ถือว่าตัวนี้ใช้นานมากตรงที่หน้าเราเล็ก หน้าเราเล็ก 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 เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่หน้าเล็กนะคะ ก็ใช้ประมาณจะเข้า 3 เดือนแล้ว คิดดูประหยัดแค่ไหน <laughs> อ่ะ ก็มันความจริง ก็มันความจริง แต่มันคุ้มไง เรารีบแต่งก่อนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ9 โมงนะคะทุกคน หมายพี่น้าหมายแรกก็คือ 11 โมงนั่นเอง นี่ค่ะก็วาร์ปมาจากที่ห้องแล้วก็มาที่รถเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปหมายแรกก็คือหมายของน้องนับเป็นหลานอาของแพทณปภานั่นเองนะคะ เป็นการเปิดร้านเสริมสวยทำทุกอย่างเดี๋ยวต้องไปดูว่ามัน อลังการแค่ไหนเห็นว่า ร้านนี้เพิ่งเปิดแล้วก็สนับสนุนด้วยแพทณปภาอีกด้วย ถือว่าอยากลองเลยไปถึงคืออยากทำเล็บทำอะไรทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ มันน่าจะ work เนาะ พาตากล้องไปด้วยค่ะ โอเคทุกคน move ไปที่นั่นเลยเนาะ
ค่ะก็ฝากร้านนาฟี่นาฟี่บิวตี้ซาลอนด้วยนะคะ คือตั้งใจทำมากเลยเป็นร้านเสริมสวยที่ครบจบที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหัวจรดเท้าเลยค่ะ ผู้หญิงเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่หัวจรดเท้า ซึ่งร้านนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ มีที่จอดรถมีอาหารมีของกินที่สำคัญ เจ้าของร้านสวยละสด
เออ
สวยละสด
เออ
เออ
เออเลิศ <laughs> โอเค
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่านักข่าวไปไหนพี่เขาไปที่นั่นและจะมีดารามีซุปตาอยู่ที่นั่นค่ะ
ดีใจกับน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
เก่งอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าน้องนาประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ตอนนี้นางมีโปรนะ รีบมาทำนะจ๊ะ
รีบเลย
ฝากด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นแบบนี้แหละ ดูว่าใครอัปเดตยังไง ใครเป็นยังไง ก็ต้องอยากรู้เลยนะ ต้องตามช่องนี้แหละค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะแม่ โอเคหมายสองบอกเลย บอกก่อน หมายสองมันจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้ คือเป็นของแจ็คสันหวังก็เซเว่นนั่นเองค่ะทุกคน เป็นหมายที่แบบคือใครจะได้ไปนู่นนี่นั่น แล้วแจ็คพอตมาตกที่เราเราดีใจมากขอบคุณที่เห็นอกเห็นใจนะคะ โอเคหมายสองก็เป็นหมายที่อะไรที่แบบเต็มใจ ที่ได้ไปโอ้ยเขินว่ะขนาดยังไม่ได้เจอนะเลยพี่แจ็คสันรอหนูหน่อยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS แล้วนะคะขึ้นจากยูเนียนมอลล์ไปสยามเพราะว่าเราไม่ทันรถมันติดมากก็บอกก่อนว่าแจ็คสันนะคะทำให้ห้างสยามแตกนั่นเองเป็นไงล่ะ ว่าไปที่นั่นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในงานก็คือ6 โมงพอดีเลยจากที่เราวิ่งมาจาก BTS จนตอนนี้บอกก่อนเข้าอ่ะคือมันแน่นมากจนไม่มีช่องทางที่จะเดินเข้ามาเลยให้ดูบรรยากาศก่อนว่ามันตื่นเต้นมาก เราจะได้เจอพี่แจ๊ค เออสัมภาษณ์น้องๆดีกว่า โทษนะคะนี่สัมภาษณ์ได้ไหมนิดนึง นิดเดียว เดี๋ยวพี่แจ็คไม่เห็นนะไม่เอาหรออายกล้อง อย่าให้รู้นะว่ากรีดน่ะอย่าให้รู้ว่าเป็นตัวเด่นตัวไหนตัวไหนคะ <laughs> เขาบอกว่าเราอ่ะเป็นตัวเด่นเลยให้การสัมภาษณ์แบบ
กูก็ให้ซีนกูเกิน
<laughs> โอเค ลุกขึ้นเลยค่ะอยากให้พูดถึงงานนี้หน่อยแล้วก็เรามาตั้งแต่กี่โมงเอ่ย ฮะ
มาเที่ยงคืนมาเที่ยงคืนมาเที่ยงคืน
จริงเหรอ
มาจากสนามบินเที่ยงคืน
ตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วจนตอนนี้ ให้พูดบรรยากาศหน่อยตอนที่เราไปรับพี่แจ็คสันจนตอนนี้
หล่อค่ะ เขาหล่อจริง
เขาใช่เขาหล่อมาก
เขาหล่อ
อยู่สนามบินประมาณกี่โมงอะ
ไปสนามบิน9 โมง
9 โมง โอ้ ไปรับตั้งแต่9 โมงยันกี่โมงนะไปรับ
พี่แจ็คลงเครื่อง5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง เยี่ยมจริง
แล้วก็เสร็จจากสนามบินก็เลยมาที่นี่ต่อ
ได้โอกาสไปถ้ามีโอกาส จะคุยอะไรกับพี่แจ็คสัน
รักมากรักมาก
ไม่มีคำบรรยายใดๆแค่รัก
อยากให้พี่แจ็คดูแลตัวเองมากๆนะคะ และจะติดตามผลงานทุกผลงานที่พี่แจ็คออกมา
แต่ you can call me น้องนุ้ย
น้องหนุ่ย น้องหนุ่ย
น้องนุ้ยน้องฟ้าใส
น้องฟ้าใส
น้องนุ้ย and you พี่แจ็ค
Yes ครับใช่ใช่
ใช่
Safety first, okay? I worry a lot, so please get home safe.
แจ็คสันหวัง
กำลังที่จะกลับแล้วนะแต่ฝนตกหนักมากอยู่กลับบ้านไม่ได้
จริงๆเพราะว่า
เดี๋ยวรอดูก่อนนะ
ทั้ง
ค่ะทุกคนตอนนี้หมิวก็อยู่ที่ห้องแล้วนะคะ ก็ วันนี้2หมาย เหนื่อยหมาย2คือเหนื่อยเหนื่อยตรงที่ฝนมันตก แล้วก็ สงสารที่สุดก็คือแฟนคลับของพี่แจ็คนั่นเอง สงสารมากแล้วพายุมันเข้าแบบเข้าเลยเข้าตอนที่พี่แจ็คสันขึ้นเวทีอ่ะทุกคน แล้วก็ บอกก่อนบรรยากาศในงานอ่ะมันดีตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว มันไม่โอเคตรงที่ฝนตกนี่แหละถ้าฝนไม่ตกพี่แจ็คอาจจะมีการเดินพูดคุยจับมือทักทายกับแฟนคลับ เสียดายอ่ะเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะจริงๆเสียดายอ่ะ หนูก็เปียกตั้งแต่หัวจรดเท้า เพิ่งแห้งไป เดี๋ยวต้องไปกินยาก่อน <laughs> โอเคสรุปง่ายๆเลยนะคะตั้งแต่หมายเช้าจนหมายเย็นตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มมิวถึงห้องเนี่ย4 ทุ่มพอดีเลย เหมือนจะเป็นหวัด <laughs> โอเค หมายแรก จากเมื่อกี้นะคะขอโทษทีแบตหมดนะคะแบตหมด <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะคะก็คือเพจทีวีพูลแล้วก็ตามติดนักข่าวช่อง YouTube ด้วยค่ะทุกคนจะเป็นหมายอะไรรอติดตามสำหรับใครที่อยากเป็นนักข่าวอย่าลืมเลยนะอย่าลืมดูเลยกดสั่นกระดิ่งกดซับตะไคร้อย่าลืม ถ้าใครเจอหมิวที่ไหนก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ บาย
ตามติดนักข่าว ดูเหอะวายล่ะ